English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X
ตอนนี้นีน่ามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ค่ะ การเสียชีวิตของอาจารย์ถือเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของวงการศิลปะบ้านเรา แต่อาจารย์ก็ยังทิ้งของสะสมอันทรงคุณค่าเอาไว้ให้พวกเราได้ชมกันมากมาย ของสะสมนะคะคุณผู้ชมภาษาอังกฤษเรียกว่า collectible items collectible items ของสะสมชิ้นโปรดของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ส่วนใหญ่ก็ประกอบมาจากเขาสัตว์แล้วก็กระดูกสัตว์ค่ะ อาจารย์ถวัลย์เคยกล่าวเอาไว้นะคะว่าพวกเราควรปกป้องรักษาสัตว์ป่า We should protect wildlife. We should protect wildlife. พวกเราควรปกป้องรักษาสัตว์ป่าคำว่าปกป้องรักษาภาษาอังกฤษคือ protect protect ตอนนี้นีน่าขออนุญาตไปชมงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีก่อนนะคะ วันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ